เผยภาพพรีเวดดิ้งหวานแต่งพรุ่งนี้โบวี่และแฟนหนุ่มปูสุรนาถเรียกได้ว่าโบวี่อัฐมาปูสุรนาถปล่อยคลิปพรีเวดดิ้งหวานบ่าวสาวหล่อสวยภาพงดงามส่งตรงจากที่จัดงานหลังจากโบวี่อัฐมาชีวานิชพันธ์นักแสดงสาวถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจปูสุรนาถแผ้วพานชนคุกเข่าขอแต่งงานกลางงานวันเกิดของสาวโบวี่ไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งทั้งคู่เตรียมเข้าพิธีวิวาห์สุดโรแมนติกพรุ่งนี้แล้ว 8 ธันวาคม 2565 ที่เดอะโซลรีสอร์ทจังหวัดสระบุรีแต่ก่อนจะถึงวันงานสาวโบวี่อัฐมาก็ปล่อยคลิปพรีเวดดิ้งสุดหวานฉ่ำโดยมีธรรมชาติเป็นสักขีพยานรัก ซึ่งคลิปพรีเวดดิ้งนี้ยังใช้บริเวณสถานที่จัดงานมงคลสมรสถ่ายทำอีกด้วยซึ่งโบวี่ตั้งใจไว้ว่าจะจัดงานเล็กๆภายในเน้นญาติผู้ใหญ่ฝั่งคุณพ่อคุณแม่และให้เพื่อนสนิทมาร่วมฉลองโดยอินสตาแกรมสาวโบวี่ได้ระบุแคปชั่นไว้ด้วยว่า Tomorrow Bowie the Pool at the Seoul Resort พร้อมทั้งเผยในคอมเมนต์อีกว่าวันนี้มาอยู่โรงแรมเตรียมงานแล้วท่ามกลางคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีจำนวนมาก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ